สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องทรงกลมคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องกลวยไปแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องทรงกลม ทรงกลมไม่ใช่วงกลมนะคะ ทรงกลม ทรงกลมของเราจะเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติที่มีผิวโค้งเรียบ และจุดทุกจุดบนผิวโค้งอยู่ห่างจากจุดคงที่จุดหนึ่งเป็นระยะเท่ากัน เรียกว่าทรงกลม เดี๋ยวไปดูหน้าตาของทรงกลมนะ อันนี้ครูวาดหน้าตาคร่าวๆของทรงกลมมาให้ ทรงกลมมีหน้าตาเป็นแบบนี้ จุดตรงนี้คือจุดคงที่หรือที่เราเรียกว่า ครูขอโยงเส้นนะคะ จุดศูนย์อะไรเอ่ย จุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลาง ทุกจุดที่อยู่บนผิวโค้งอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางจุดหนึ่งเป็นระยะเท่ากัน ก็คือจุดตั้งแต่จุดศูนย์กลางเนี่ยไปหาจุดที่อยู่เส้นขอบของผิวโค้งเนี่ยอยู่ตรงผิวโค้งตรงเนี้ยเส้นสีแดงของครูเนี่ยเขาเรียกว่ารัศมี เส้นสีแดงของครูเรียกว่ารัศมี รัศมี ถ้าเอารัศมีต่อกันยาวไปอีกเป็นเกิดเป็นเส้นสีดำของครู เรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง ครูขอต่อข้างล่างนะ เรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง รายละเอียดของวงกลมก็มีแค่นี้แหละ รู้จุดศูนย์กลาง รู้จักเส้นผ่านศูนย์กลาง รู้จักรัศมี รัศมีของครูจะแทนค่า r นะคะ นี่นี่คือรายละเอียดของวงกลม มีอยู่แค่นี้แหละ ต่อไปเราไปรู้จัก สูตรพื้นที่กันบ้าง สูตรพื้นที่ไปดูพื้นที่ผิวของทรงกลมก่อน เขาบอกว่าพื้นที่ผิวของทรงกลมเท่ากับ สี่ คูณกับพายคูณอยู่กับ r กำลังสองหรือ สี่ พาย r กำลังสอง สี่ พาย r กำลังสองนี้คือสูตรพื้นที่ผิวของทรงกลม ต่อไปปริมาตร ปริมาตรของทรงกลม เท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสามนี้เป็นสูตรปริมาตร สัญลักษณ์ r ของครูแทนรัศมี R นี้แทน รัศมี อย่าลืมนะคะ ส่วนค่าพายเดี๋ยวครูกำหนดให้จำสองสูตรนี้ให้ดี ถ้าเป็นสูตรพื้นที่ผิวของทรงกลมก็คือ สี่ พาย r กำลังสอง ถ้าเป็นสูตรปริมาตรของทรงกลม ก็คือ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม หน้าตาสองสูตรนี้จำให้ดีนะคะ อีกอันหนึ่งกำลังสอง อีกอันหนึ่งกำลังสาม แยกให้ออกนะ ต่อไปดูตัวอย่างกัน เพิ่มนิดหน่อยอะ มาดูที่ตัวอย่างของครู ตัวอย่างของครูเขาบอกว่า จงหาปริมาตรและพื้นที่ผิวของทรงกลม ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว สิบแปด เซนติเมตร กำหนดพายมีค่าประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ลองดูที่โจทย์นะ โจทย์เขาให้อะไรเรามา เขาบอกมาว่า เส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมเนี่ย ของทรงกลมเนี่ย ยาวเท่าไหร่คะ สิบแปด เซนติเมตร ให้ค่าอะไรมาอีก ให้ค่าพายมามีค่าประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด เราจะหา เขาให้หาอะไร เขาให้หาปริมาตรแล้วก็พื้นที่ผิว ซึ่ง สูตรสองสูตรนี้ที่เราพูดไปเมื่อตะกี้ เรารู้ค่าอะไรหรือบ้างจากสองสูตรนี้ รู้ค่าพายไหม รู้ รู้ค่า r ไหม ไม่รู้ เรารู้แค่อะไร เส้นผ่านศูนย์กลางอย่างเดียว เราจะมาหาเส้นผ่านศูนย์กลาง หารัศมีกันจากเส้นผ่านศูนย์กลาง ครูจะเริ่มจาก หา รัศมี ของ ทรงกลม ก็คือ R จะเท่ากับ อยากได้ รัศมีให้ดูที่เส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลาง วงกลมหนึ่งวง มีจุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางจะลากผ่านจุด เส้นผ่านศูนย์กลางจะลากผ่านจุดศูนย์กลางไป ถ้าอยากได้รัศมี รัศมีก็จะเป็นแค่ครึ่งหนึ่งของอะไร เส้นผ่านศูนย์กลางใช่ไหม เรารู้เส้นผ่านศูนย์กลาง เราก็เส้นผ่านศูนย์กลางไปหารอะไรคะ หารสอง หนูก็เอาสิบแปด ไปหารกับสอง ครูลืมหยิบไม้บรรทัดมา ครูขออนุญาตใช้ มือขีดไปก่อนนะ ครูลืมหยิบไม้บรรทัดมา แต่เวลานักเรียนห้ามนำห้ามใช้มือนะคะ ครูขออนุญาตนะ ครูลืมหยิบบรรทัดมา อ่ะ ได้เท่าไหร่เอ่ย R ของเรา R ของเรา สิบแปด หารสอง ได้ เก้า หน่วยเป็นเซนติเมตร ต่อไป ต่อไป ต่อไปได้ค่า R มาแล้วต่อไปเราก็จะมาหา ปริมาตรก่อน หาปริมาตร หา ปริมาตร ของ ทรงกลม ปริมาตร ของ ทรงกลม เท่ากับสูตรว่าอะไรเอ่ย สี่ส่วนสาม พาย r กำลัง สาม ครูไปหยิบไม้บรรทัดมาแล้ว อ่า จากนั้นแทนค่าไปเขาให้ค่าพายมาคือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ค่า r หาแล้วคือเท่าไหร่ เก้า เราก็แทนค่าไป สี่ส่วน สาม คูณ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด คูณ r กำลังสาม ก็คือ เก้ากำลังสาม เก้ากำลังสามมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า จากนั้นหนูก็นำตัวเศษคูณกับตัวเศษส่วนคูณกับส่วนได้ปะ ได้เป็นหนึ่งหมื่น ใช่หนึ่งหมื่นห้าหมื่น สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง หารด้วย หารด้วยเจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ดอ่ะ อ่ะได้ประมาณนี้ ต่อไป หารกันสิห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสองหาร ยี่สิบเอ็ดได้เป็น สามหมื่นห้าสิบสี่ สามพันห้าสิบสี่จุดแปดหก โทษทีได้ สามพันห้าสิบสี่จุดแปดหก หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร เราได้ปริมาตรแล้วต่อไปเราจะมาหา ต่อไปเราได้ปริมาตรแล้วต่อไปเราจะมาหา พื้นที่ผิวบ้าง ที่ผิวของทรงกลมเท่ากับอะไรเอ่ย สี่ พาย r กำลังสอง สี่คูณพายพายเรา ยี่สิบสอง ส่วนอะไร ส่วนเจ็ด คูณกับใคร คูณกับ r r ของเราก็คือ เก้า เก้ากำลังสอง อ่ะ ต่อไป เก้ากำลังสองมีค่าเท่าไหร่ ยี่สิบสอง คูณเก้ากำลังสองมีค่าเป็น แปดสิบเอ็ด ทั้งหมดนี้ต้องหารด้วยใคร หารด้วยเจ็ด ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เจ็ดร้อย ได้เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หารด้วยเจ็ด ได้ออกมาเป็นเท่ากับ หนึ่งพันสิบแปดจุดสองเก้า หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร ได้เสร็จหมดแล้ว ได้พื้นที่ผิวของทรงกลมแล้ว คือเท่าไหร่ หนึ่งพันสิบแปดจุดสองเก้า ตารางเซนติเมตร ได้ปริมาตรเท่าไหร่ ปริมาตรเราหาได้เท่าไหร่ สามพันห้าสิบสี่จุดแปดหก ลูกบาศก์เซนติเมตร หาครบหรือยัง เขาอยากได้สองอย่างหาครบหรือยัง ครบแล้วเราก็จบแค่นี้ สำหรับตัวอย่างครูก็ยกตัวอย่างให้ข้อหนึ่ง ให้นักเรียนลองหาปริมาตรแล้วก็พื้นที่ผิวดูนะคะ นักเรียนลองหาดูจากการบ้านของครู ให้นักเรียนลองหา ปริมาตรและพื้นที่ผิวจากการบ้านของครู การบ้านของครูจะกำหนดค่าพายประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ให้ แล้วครูให้มาสองข้อ ข้อแรกจงหาปริมาตรของทรงกลมที่มีรัศมียาว สี่ เมตร ข้อแรกให้หาใครคะ หา ปริมาตร ข้อแรกให้หาปริมาตรนะ ให้ค่าอะไรมา ให้ค่ารัศมีมาแล้ว ต่อไปข้อที่สอง จงหาพื้นที่ผิวของทรงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว ยี่สิบสี่ เมตร ให้หาอะไรในที่นี้ ให้หาพื้นที่ผิว ให้อะไรเรามาอีก ให้เส้นผ่านศูนย์กลางมา เราต้องหาอะไรข้อนี้ เราต้องหาอะไรคะ หา ค่า R ออกมา R ของเรามีค่าเท่าไหร่หาออกมา การบ้านของครูให้สองข้อนะคะ ลองศึกษาตัวอย่างที่ครูอธิบายไป แล้วลองทำการบ้านดูนะคะ วันนี้ครูก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ